อ่า
เรื่องมือ
เออเอา เอาไปกดถือกันนั่นเด้เมื่อกี้ เออเอาเอาตามนั้นนี้ด้วยเออเนี่ย โน่ถนนน้ำท่วมเรียบร้อย ที่บรรยากาศจอยก็จะถ่ายไปลง YouTube นี่ต้นมะขาม ของข้างๆถนนก็โดนน้ำเซาะน้ำกัด พังไปหมดแล้ว นี่ต้นมะขามก็มันจะอยู่รอดปลอดภัยหรือเปล่าอยู่ได้กี่วันก็ไม่รู้ ก็เรียกได้ว่าน้ำได้ท่วมกันอย่าง เต็มกำลัง นี่ด้านนี้ด้านซ้ายด้านขวา ก็มีแต่น้ำ <coughs> ทั้งนั้น หลังจากที่เกิด ฝนพายุตกลงมา เรียกได้ว่าโนรูไม่มีรูเนาะ <laughs> โนแปลว่าไม่ เราไม่มีรู พายุไม่มีรูแต่ว่ารุนแรงแล้วก็ทำให้ ต้นไม้ ต่างๆก็ล้มระเนระนาดต้นข้าวก็ท่วมเปื่อยเน่าไปหมดหลายท้องที่หลายตำบลอำเภอในจังหวัดสุรินทร์ จะเป็นอำเภอเมืองเขตอำเภอจอมพระ ชุมพลบุรีรัตนบุรีศรีขอรภูมิสำโรงทาบ <coughs> ฝั่งอำเภอสนมก็ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ ส่วนทางฝั่งโน้นก็อำเภอสังขะ ก็ถูกน้ำท่วมกันอย่างทั่วถึง เพราะฉะนั้นก็ <laughs> ไล่สดเบื้องน้ำท่วม ที่บรรยากาศก็ได้ท่วมกันอย่างเต็มกำลังเต็มเม็ดเต็มหน่วยจริงๆตรงนี้ก็เรียกได้ว่าท่วมกันอย่างจริงๆจังๆทางด้านซ้ายด้านขวา เมื่อสักครู่เราไปด้านขวาตอนนี้มาด้านซ้าย <coughs> ตอนนี้วิดีโอเนี่ยให้จอยถ่ายเพื่อจะไปลง YouTube นี่ตอนนี้บรรยากาศน้ำก็ได้ถนนเส้น จากบ้านห้วยไปบ้านตะแบก ถนนเส้นสมเด็จพระเทพเนาะ บรรยากาศถนนก็ได้ท่วมกันอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้นไม้ของ ชาวบ้านที่ปลูกเพื่อสนับสนุนในโครงการ ก็ได้ท่วมกันอย่าง ไม่มีอะไรเหลือเลยเพราะฉะนั้นก็ น่าสงสารน่าเห็นใจญาติโยมสาธุชน ผู้ที่ อยู่ในเขต ท้องที่ที่มีน้ำท่วม ก็ทำให้เกิดความเสียหายกันอย่าง มากมายทีเดียว เรียกได้ว่าข้าวกล้าที่ ลงทุนไปได้ หว่านลงไปก็ ปักดำลงไปก็ไม่เหลืออะไร เหลือแต่ความทรงจำเนี่ยตอนนี้น้ำข้างๆถนนโอ้จอยงามจอย เนี่ยเนี่ยเนี่ยงาม ถ่ายทั้งสองมือเลยวิดีโอมือหนึ่งวิดีโอมือหนึ่งไลฟ์สด ถ่ายทั้งสองมือเลย ถนนทั้งสองข้างบรรยากาศน้ำก็ได้ เออท่วมกันอย่างเต็มกำลังจริงๆ เรียกได้ว่า <coughs> ทางด้านข้างนู่น ถนนตรงนี้ก็ถนน ข้ามไปทางด้านสวนท่านกำนัน อดีตกำนันวิเชียรบริบาลโน่นเข้าไปลึกๆก็ น้ำก็ได้ท่วมขึ้นแต่ไม่ถึงสวนหรอก ข้างๆสวนก็น้ำท่วมไปหมดแล้ว ตอนนี้ก็บรรยากาศของ ท้องทุ่ง ทุ่งหนองหานทุ่ง บ้านยางเตี้ย ทุ่งบ้านหนองบ้านละเวียงทุ่งบ้านตะแบก ก็ท่วมไปหมดเรียบร้อย ตอนนี้วิดีโอได้ไปแล้วโอ้สามนาทีกว่าไม่ใช่โอ้อันที่สองเนาะแม่น อันแรก ตัดไปแล้ววิดีโอไม่ต้องยาวมากยาวมากตัดยาก นี่ตรงนี้น้ำท่วมมากเนี่ยมองตรง นี้ตรงนี้น้ำลึกนั่นลึกมากเนาะ น่าจะเมตรกว่าๆยังว่าจะจอย เกือบสองเมตรมั้งบนเนาะ <coughs> เพราะว่าตอนเรามาน้ำมันสูง ถนนมันสูงสูง ตอนนี้ก็เรียบร้อยหมด ถนนทั้งสองฝั่งฝั่งฝั่ง วัดระเวียงก็ ท่วม ฝั่งน้องนี่ก็ท่วม เอาพ่อจอยมั่ว มั่วจอถ่ายรูปที่เราจอยมั่วถ่ายรูปอยู่ เออ เอา วิดีโอเดี๋ยวหลายนาทีหนึ่งสองสองไฟล์นะ อันนั้นก็ ถ่ายเก็บภาพเนี่ยผมไม่ได้เก็บภาพเลยผมไปไปเก็บภาพ